ไปเที่ยวเห็นยัง
ไปเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปกินด้านในนะ
ถ่ายคลิปอีกแล้ว
ไปกันเลย
นี่ไงผัดกะเพราจ้ะ
เอออย่าเพิ่ง
เอาไหม กะเพราอะไร
เอา
นี่ไงกะเพราเนี่ยกินไหมเนี่ย
ปากกาอยู่นู่นหรือเปล่าปากกา
ไม่
ดูไปก่อน
ไม่แต่กะเพราเพื่ออะไร ก็ตื่นเจอก็ตื่นเจอ เขาเนื้อ
ว่าเอาอันนี้ดีกว่า เรียกว่าอะไร
ตัวไหน
มีปากกาไหม
ไม่มี
บอกอะไร
บรรยากาศภายในร้าน ในร้านจะเป็นห้องแอร์นะ อันนี้เรามากินข้าว คลิป
เบิ้งเดียวฟิลเตอร์ มายิงก็ฟิล ใช้ดูดาว
ชื่อร้านอะไรสุขสมเหรอ
โอ้ยบนต้องใส่ฟิลเตอร์หรอ
ด้านในก็จะเป็นห้องแอร์นะบรรยากาศ
มันปนจังไงนี่
อันนี้ชาเขียวปั่น อันนี้ชาไทย
ว่าเจ้าปั่นในเป็นลีเกอร์ ผมก็บอกให้หลังอ่ะ อันที่หลังเห็นไหมพ่อสร้างคนแหลก
อันนี้เมนูอะไรนะ
ขนลุก
มาแล้วโอ้ผัดกะเพรา โอ้อันนั้นน่ากินนะเหมือนกัน เดี๋ยวใจเย็นนะจ๋าย เดี๋ยวรอถ่ายรูปแป๊บนึง อันนี้ก็ข้าวอะไรนะเมนูนี้
หมึกยัดไส้
ข้าวปลาหมึกยัดไส้นะครับตัวนี้ก็ข้าว หมูกรอบ ไข่ดอง แล้วก็
อย่าเพิ่งใจ
อย่าเพิ่งไปนี่ ผัดกะเพราหมู แล้วก็มีไข่ดาว
เผ็ด
เป็นไงบ้าง
เผ็ด
เผ็ดปะ
ข่าวไทยที่เรา
กินแล้วก็ได้ ตอนจอยกินแล้วก็ได้
เมนูคล้ายๆกันนะ
แล้วเอาสอบมาทำไม
ตัวนี้
แต่เนี่ยน่า
อืม
กิน อย่าไป ใช่หนังเลยเว้ย
อร่อยไหมล่ะผัดกะเพรา ดูสีหน้าอร่อยไม่อร่อย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านสุขสมนมสดนะ ร้านนี้จะอยู่ที่อำเภอพันทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็ แวะมากินข้าวช่วงเย็นนะครับทริป กินข้าวนอกบ้าน Family Day นะครับ เมนูที่เราสั่งวันนี้ก็จะมี เมนูแรกนะครับที่เราสั่งก็ หมึกยัดไส้ ไข่ดองนะครับ แล้วก็เมนูที่สองก็ หมูกรอบทอดกระเทียมไข่ดอง แล้วก็เมนูที่สามก็ กะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกก็ส่วนนะครับ เครื่องดื่มวันนี้ที่เราสั่งก็จะมี ชาไทย1แก้ว แล้วก็มีชาเขียวปั่น1แก้ว และ น้ำเปล่า ขวดหนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศในห้องแอร์นะครับตรงนี้อากาศเย็นสบายเลย ร้านก็จะมี โซนด้านนอกก็เป็น พัดลมนะด้านนอกอากาศ แล้วก็ด้านในก็โต๊ะประมาณสัก10โต๊ะได้ประมาณนี้เท่าที่เรามองนะด้านในเป็นห้องแอร์ที่เรานั่งอยู่นี่คือห้องแอร์นะ แล้วก็ราคาอาหารก็ ต่างจากด้านนอกต่างจากร้านทั่วไปก็ประมาณสัก 10 ถึง 20 บาท ประมาณนี้ ราคา เพราะว่าอาจจะรวมค่าแอร์ไปด้วยคิดเหมือนว่า ประมาณนี้แหละ นะ แต่นั่งกินข้าวก็ไม่ร้อนนั่งสบายๆแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ กินไปด้วยคุยไปด้วย เราสั่งแค่นี้ก็ ประมาณเนี้ย เพราะว่าเราสั่งมาเยอะก็ กินไม่หมดเราก็สั่งมาแค่ พอกินพอนะครับ ใครที่ผ่านมาแถวชลบุรีก็ มีโอกาสมาโซนอำเภอพานทองก็ แวะมากินข้าวได้นะครับฝั่งนี้ฝั่งอำเภอพานทอง ใครที่มาไหว้พระแถววัดดอนทองแถว หลวงพ่อกราบหลวงพ่อก็แวะมากินข้าวได้ครับ ร้านก็น่าจะเปิดทุกวันนะ ช่วงที่เราไปก็เป็นช่วงเย็นประมาณทุ่มเศษๆ2 ทุ่มประมาณนี้ที่เราไปนั่งกินนะช่วงเย็น ก็ร้านก็เปิดถึง3 ทุ่มนะ เห็นป้ายหน้าร้านว่า3 ทุ่มประมาณนี้ ก็คนก็เยอะอยู่นะ ด้านในก็เยอะก็มีทยอยมาเรื่อยๆนะช่วงเย็นๆเป็นมื้ออาหารเย็นพอดี อันนี้ก็ทริปครอบครัวมานั่งกินข้าวสบายๆ ก็นั่งคุยกันไปเรื่อยนะครับกินไปด้วยคุยกันไปเรื่อยนะ ก็ใครอยู่โซนใกล้ๆก็ ลองกินแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่า แวะมาร้านนี้แล้วเป็นยังไง ร้านสุขสมนมสดนะครับอยู่อำเภอพานทองนะ ใครแวะมากินก็ลองคอมเมนต์ดูว่าจะถูกปากกันไหม เนี่ย เราก็กินก็โอ้อิ่มเลยนะอย่างเราก็อิ่มเลย นะแค่นี้ก็กำลังดี ไม่น้อยไปไม่เยอะไป ปริมาณก็พอดี พอดีอิ่มเลยแหละ นั่งกินไปคุยไป แล้วก็สั่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอส่วนนะอส่วนก็ไว้กินเล่น จะไม่เหมาะกินกับข้าวเท่าไหร่นะมัน น่าจะเหมาะกินเล่นอร่อยกว่า นะ เราก็สั่งกินข้าวไปเรื่อยๆนั่งคุยกัน นะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากแนะนำ สำหรับร้านอาหารที่ จังหวัดชลบุรีนะครับ ร้านอร่อยอากาศเย็น นะเครื่องดื่มก็อร่อยเหมือนกันนะเครื่องดื่มอาหารอร่อย ราคาไม่แพง ราคาเพิ่มมา10 บาทเป็น20 บาท จากราคา ร้านทั่วไปประมาณนี้เพราะว่าก็ต้องมีต้นทุนพนักงานมีอะไรหลายๆอย่าง พออยู่ด้านในในห้องแอร์เย็นเย็นสบายเลย ไม่ร้อนด้วยนั่งกินชิลๆนะ กินนานแค่ไหนก็ได้อากาศเย็นเลย เราก็เลยเลือกที่ อากาศด้วยอากาศเย็น อาหารอร่อย เพราะว่าร้านนี้ก็อยู่โซนใกล้ๆบ้านเราพอดีก็แวะมากินได้ เวลาไปทำบุญก็แวะมาร้านนี้ได้ เพราะอยู่ใกล้ๆวัดดอนทองนี่ ไม่ไกลมาก ลูกชายก็ชอบกินผัดกะเพราก็ โอ้กินหมดจานเลยนะ แล้วก็กินหมดเกลี้ยงเลยทุกอย่างทุกเมนูอร่อยจริงๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ เรากินเสร็จก็เช็คบิลก็ ราคา ทั้งหมดที่เราสั่งทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารนะครับ ก็426 บาทก็กำลังดีราคาไม่แพง นะครับ เราสั่งเมนู4 อย่างก็ กับข้าว3 อย่างนะมีข้าว3 อย่างแล้วก็อส่วน อย่างที่4แล้วก็เครื่องดื่ม นะครับรวมทั้งหมดเช็คบิลก็ ราคากำลังดี เหมาะกับ บรรยากาศด้วยอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย กินข้าวก็อร่อยไม่ร้อน เรามากินช่วงเย็นบรรยากาศกินข้าวช่วงเย็น นะครับ ก็ตบท้ายด้วย อส่วนเป็นเมนูสุดท้ายนะครับเช็คบิลเสร็จก็ยอดรวมก็ อย่างที่บอกครับ426 บาทกำลังดี นะครับกับการที่กิน ทั้งหมด3 คนนี้ก็ราคานี้ก็ตกหัวละ100 กว่าบาท ประมาณนี้ ไม่แพงมากรวมเครื่องดื่มแล้ว นะครับ สำหรับวันนี้ อิ่มเลย นะครับ
รออยู่ร้านเลยเกิด เดินโดนเลย ไม่เอามะนาว ไม่ซื้อมะนาวควายป่ะ แล้วมึงบอกไม่เอาเขาเลยเพิ่มข้าวให้มึง ข้าวน่าจะเป็นข้าวแบบ มันก็อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้เขาเรียกเมนูเอาสวย ไม่อร่อย เมนูหอยนางรม หอยนางรม เราใส่ไข่ปู
แล้วเดี๋ยวมันก็ไป นั้นที่ไหน ไม่ทำกับข้าว ถ้าเราเด่นกินประจำ ประมาณว่าไอ้แก้ว ไอ้แก้วไม่เท่าไหร่ไอ้น้ำมาแทนน้ำแทนได้ ก็ไม่อร่อยแล้ว
แม่แพ้หาเพื่อนนะคะ
รอต้องกินเสร็จก่อน มันจะรอ
ตัวประกอบแล้ว
ชิ้นหนึ่ง
ตัวประกอบ
โตไวเลย
ขี่มาถึงหน้าแล้ว
อะไร